สวัสดีครับ ศิลปะจะทำให้เรา ยิ้มยาวยั่งยืนได้ยังไง พวกเราล่ะครับชอบศิลปะอะไร ช่วยเราผ่อนคลาย กลับมาอยู่กับตัวเอง ได้สังเกตและสื่อสารกับตัวเอง รวมถึงการสื่อสาร ที่อ่อนโยน ปรารถนาดีต่อกัน รับฟังกันอย่างลึกซึ้งและจริงใจ ที่จะให้เขาข่าวสารและข้อมูลที่เป็นจริงต่อกัน อย่างเช่นก่อนที่เราจะเสนอแนะอะไรออกไป เรามองหาข้อดีข้อเด่นของคู่สนทนาก่อน ว่าเขามีคุณค่าตรงไหนกับคนรอบข้างและตัวเขาเอง เราชื่นชมและเห็นคุณค่าของเขา ไม่ใช่เรื่องยากที่เราจะมีการสื่อสาร หรือต่อยอดสิ่งดีๆร่วมกัน เพียงแค่เรา ไม่ละเลยความงามระหว่างเส้นทางที่เราเดินไปสู่เป้าหมาย รอบตัวเรายังมีผู้คนอยู่มากมาย ที่ยังตื่นขึ้นมาลุกขึ้นมาทุกๆเช้า และทำสิ่งดีมีประโยชน์ตัวของเราเอง ก็มีศิลปะในการดูแลจิตใจของเรา ให้มีความสุขสงบผ่องใส เราเริ่มทำสิ่งที่มีคุณค่าตามเป้าหมายของเราทีละเล็กทีละน้อย มีศิลปะที่จะชื่นชมตัวเอง ชื่นชมงานของเรา เห็นคุณค่าที่เรา ได้เข้มแข็งและลุกขึ้นออกมาท้าทายตัวเองอีกครั้งหนึ่งในแต่ละวัน ชื่นชมผลงานแต่ละครั้ง ชื่นชม ครอบครัว คนรอบข้าง เพื่อน สังคมที่เราอยู่ใกล้ นั่นคือศิลปะการใช้ชีวิตที่ทำให้เราเห็น ว่าชีวิตเรานั้นยังมีคุณค่าและสิ่งดีงาม รายล้อมเราอยู่มากมาย วันนี้คุณล่ะครับ ชอบศิลปะและใช้ศิลปะแบบไหนอยู่ เขียนความเห็นมาเล่าให้ฟังนะครับ มีความสุขอยู่กับปัจจุบันขณะทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ